สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาทำซาลาเปาค่ะ เป็นซาลาเปาที่น่ารักมากเลยค่ะ เป็นซาลาเปากระต่ายน้อยค่ะ ข้างในตัวซาลาเปานะคะ เป็นไส้ครีมคัสตาร์ดค่ะ อยากรู้แล้วว่าทำอย่างไรไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ซาลาเปากระต่ายน้อยนะคะ ส่วนผสมจะประกอบด้วยสองส่วนก็คือ ส่วนของแป้งกับส่วนของไส้นะคะ ส่วนของแป้งนะคะ จะมีแป้งเชื้อ แป้งเชื้อตัวนี้นะคะ เข้าไปดูวิธีการทำได้ที่ซาลาเปาหมีน้อยลาวาค่ะ แป้งสาลีชนิดเบาหรือแป้งซาลาเปา น้ำตาลทราย สีผสมอาหารสีชมพู เกลือ เนยขาว ผงฟู และน้ำเปล่าค่ะ เราไปดูส่วนผสมส่วนต่อไปกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่สองนะคะ เป็นส่วนของไส้ค่ะ ประกอบด้วยเนยสดรสจืด ไข่ไก่ นมข้นจืด นมข้นหวาน กลิ่นวานิลา คอฟฟี่เมต ผงคัสตาร์ดสำเร็จรูป แป้งข้าวโพด แป้งสาลีอเนกประสงค์ และน้ำตาลทรายค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดนี้นะคะ เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ food travel dot t v ตอนนี้เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำซาลาเปากระต่ายกันเลยนะคะ เริ่มแรกค่ะ เราจะทำไส้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวไส้เนี่ยเราจะต้องไปพักให้เย็นนะคะ เริ่มจากเอาเนยค่ะ อันนี้เป็นเนยอุณหภูมิห้องนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเนยเย็นเนี่ย เราตีแล้วมันจะติดอะค่ะ ติดตะกร้อ แต่จริงๆก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เราตีเลย ตีเนยไป แค่พอแตกตัวค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลย ไม่ซีเรียสนะคะว่าต้องตีจนขึ้นฟูหรือว่าตีน้ำตาลละลาย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปนึ่งอยู่แล้วค่ะ แค่พอเข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่ไข่ไก่ค่ะ ง่ายๆเลยก็คือใส่ทุกอย่างรวมกันแค่นั้นเอง แต่ว่าเราต้องผสมของเหลวก่อนนะคะ ให้เข้ากันก่อนแล้วก็ค่อยใส่ของแห้ง แต่ของแห้งที่เราใส่ลงไปเนี่ย จะต้องคนตลอดเวลานะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่แล้วทิ้งไว้เนี่ยมันจะเป็นเม็ดค่ะ ผสมจนไข่แดงนั้นแตกแล้วก็เข้ากับเนยของเรานะคะ หลังจากนั้นตามด้วยนม อันนี้เป็นนมข้นจืดค่ะ และนมข้นหวาน เพิ่มเพิ่มกลิ่นค่ะด้วยกลิ่นวานิลาค่ะเพื่อที่จะให้เขากลบกลิ่นไข่นะคะเพราะว่ากลิ่นไข่เนี่ยค่อนข้างแรงเหมือนกัน ใครไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้ไม่ห้ามนะ และคนให้เข้ากันเลย พอของเหลวเข้ากันแล้วนะคะต่อไปเราจะใส่ของแห้งค่ะเริ่มที่อะไรก่อนก็ได้นะคะไม่ไม่ต้องเรียงลำดับนั้น อันนี้นุ่นจะใส่ Coffee Mate ค่ะ Coffee Mate ใครจะใช้ก็ได้หรือใครจะใครมีนมผงอะค่ะที่เอาไว้ทำขนมปังหรือนมผงเด็กก็ได้นะคะใช้ได้เหมือนกันแต่ Coffee Mate น่าจะหาได้ง่ายกว่าเนาะ ใส่ลงไปแล้วก็คนเลยนะคะอย่าแบบใส่แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะมันจะเป็นเม็ดค่ะ ตามด้วย อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดค่ะ ใส่แล้วก็คน และแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ใครจะเอาของแห้งอะค่ะตวงตวงใส่ชามใหญ่ๆรวมกันก่อนก็ได้นะคะจะได้ไม่เปลืองชามเนาะ ค่อยขูดขอบๆด้วยนะคะ และสุดท้าย ผงคัสตาร์ดสำเร็จรูปค่ะในนี้เขาจะมี แป้งข้าวโพดมีสีแล้วก็มีผงคัสตาร์ดนะคะใครที่แบบอยากได้สีเหลืองอีกก็ลองใส่ผงคัสตาร์ดก่อนนะแล้วค่อยใส่สี ไม่แนะนำให้ใส่แป้งข้าวโพดเพิ่มนะคะถ้าได้ความเหนียวเพราะว่าเขามีอยู่แล้วในผงคัสตาร์ดนะ โอเคพอทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะเดี๋ยวนุ่นจะนำไปนึ่งค่ะ นึ่งไฟแรงนะคะน้ำเดือดนะสามสิบนาทีเอาออกมาคนทุกๆสิบนาทีนะคะทำไมถึงต้องเอาออกมาคนเพราะว่า ถ้าเรานึ่งไปอย่างเงี้ยค่ะเขาจะค่อยๆสุกจากด้านบนออกใช่ไหมคะแล้วพอเราไม่คนเนี่ยเขาก็จะแข็งเป็นก้อนเนยที่แบบ มันก็จะติดอยู่ตามขอบๆเนี้ยค่ะมันก็จะไม่โอเคเนื้อก็จะไม่เนียนค่ะเราต้องเอาออกมาคนให้เขาเข้ากันนะคะทุกๆสิบนาที พอครบสามสิบนาทีแล้วเอาออกมาแช่เย็นค่ะให้เขาเซตตัวนะคะจริงๆเนี่ยเขาให้ทำไว้ก่อนหนึ่งคืนก็คือทำวันนี้ทำไส้วันนี้พรุ่งนี้ค่อยทำซาลาเปานะคะแต่ว่าถ้าใครรีบๆก็เอาแช่ช่องฟรีซเลยก็ได้ค่ะให้เขาเซตตัวเนาะ เดี๋ยวนุ่นจะเอาไปนึ่งนะคะแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะจนเซตตัวแล้วแล้วเดี๋ยวเราออกมาดูกันค่ะว่าเซตตัวแล้วนั้นเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็เอาไส้คัสตาร์ดนะคะไปนึ่งจนครบสามสิบนาทีหรือว่าจน เขาสุกแล้วก็เขาแห้งแบบนี้นะคะคืออาจจะเกินสามสิบนาทีก็ได้นะคะเอาออกมาคนทุกๆสิบถึงสิบห้านาทีนะคะคนแล้วก็เอาไปนึ่งแล้วก็ออกมาคนอย่าลืมน้ำต้องเดือดจัดนะคะได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราค่ะจะเอาไปแช่เย็นนะคะปิดพลาสติกแรปแล้วก็ไปแช่เย็นแช่จนเซตตัวก็คือเขาจะ เป็นแบบแข็งๆเลยอะค่ะ แช่ทางที่ดีควรจะแช่หนึ่งคืนเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครรีบก็แช่ช่องฟิตก็ได้ค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะไปแช่เย็นค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูค่ะว่าแช่เย็นแล้วนั้นเป็นยังไง ตอนนี้นะคะไส้ครีมคัสตาร์ดนะคะนุ่นก็เอาไปแช่ตู้เย็น แล้วก็เซตตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ ลักษณะเขานะคะ เวลาเวลาแช่นะ ให้เอาพลาสติกแรปนะคะ ปิดไว้อย่างนี้ อย่าขึงตึงๆนะคะ เพราะว่าเขาร้อนจะมีไอน้ำค่ะ จะหยดลงไปในไส้ทำให้ไส้เนี่ยเสียได้นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ลักษณะเขาเมื่อแช่เย็นแล้วนะคะ เขาจะแข็ง ไม่ใช่แข็งคือจะเหนียวเหนียวค่ะ สามารถปั้นเป็นก้อนได้เลย เราก็ปั้นเตรียมไว้เลยค่ะ ก้อนละอันนี้แป้งนะคะ ของนุ่นแป้งนุ่นยี่สิบห้ากรัม ไส้นุ่นจะยี่สิบกรัมค่ะ เราก็จะปั้นนะคะ เป็นก้อนๆอย่างนี้ไว้เลย แล้วเราก็เตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะปั้นจนหมด แล้วเราไปทำตัวแป้งกันค่ะ เรามาเริ่มทำแป้งโดนะคะ ของตัวซาลาเปากระต่ายกันเลยค่ะ เริ่มจากค่ะ ร่อนแป้งสาลีชนิดเบานะคะ หรือแป้งซาลาเปาค่ะ หาซื้อได้ทั่วไปตามห้างสรรพสินค้านะคะ หรือว่าร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ หน้าซองเขาจะเป็นรูปซาลาเปาเลยค่ะ หาซื้อได้ อันนี้หาซื้อง่ายนะคะ แป้งซาลาเปาตามด้วย ผงฟูค่ะ ร่อนเลย อันนี้นุ่นร่อนใส่โถเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เลอะอีกใบเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องตีในนี้อยู่ดี ร่อนเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ และเกลือป่น คนสักเล็กเล็กน้อยค่ะ ให้เขาพอเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราจะแบ่งทำหลุมตรงกลางไว้หน่อยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเลย ตามด้วยแป้งเชื้อค่ะ แป้งเชื้ออันนี้สามารถเข้าไปดูได้ที่คลิปของซาลาเปาหมีน้อยลาวานะคะ นุ่นสอนวิธีทำอย่างละเอียดเลย เข้าไปดูได้เลยนะคะ และตีเลย อันนี้นุ่นใช้เครื่องตีนะคะ ก็หัวตะขอนะคะ อย่าใช้หัวตะกร้อหรือหัวใบไม้นะคะ ใช้หัวตะขอ ใครมีเครื่องเล็กก็ใช้เครื่องเล็กได้ เพราะว่าอันนี้ไม่ต้องตีจนถึงเป็นฟิล์มนะคะ ตีแค่พอเนียนก็ได้แล้ว เดี๋ยวนุ่นจะเริ่มตีตอนนี้นะคะ ตี speed ต่ำๆก่อนนะ เดี๋ยวมันฟุ้งตีไปเรื่อยๆค่ะ จนทุกอย่างเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูค่ะ ตอนนี้นะคะก็ตีส่วนผสมนะคะ จนเข้ากันแล้ว ต่อไปเราจะมาใส่เนยขาวค่ะ ใส่เนยขาวเพื่อให้ตัวซาลาเปาเรานะคะ นุ่ม ถ้าใครไม่มีก็ เป็นน้ำมันพืชได้ค่ะ ถ้าใครจะใช้เนยขาวนะคะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าเลย เขาจะเขียนว่า shortening หรือเขาจะเขียนว่าเนยขาว จะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ที่เป็นเนยเทียมสีเหลืองๆนะ อันนั้นคนละตัวกันนะคะ ไม่ใช่นะ เดี๋ยวเราจะตีต่อไปค่ะ จนเนยขาวนะคะ เข้ากับแป้ง แป้งจะเนียนค่ะ จะเรียบแล้วก็ขึ้นเงาสักเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะตีต่อแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็ตีจนเนียนแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปวันนี้นุ่นจะทำกระต่ายสีชมพูค่ะ ชมพูอ่อนๆเนาะนุ่นจะใส่สีลงไปค่ะ วันนี้นุ่นใช้สีเจลสีชมพูนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้สีน้ำก็ได้ค่ะ สีชมพู สีตามชอบเลยนะคะ ว่าอยากได้สีอ่อนสีเข้มขนาดไหนนะคะ ใส่แต่น้อยก่อนนะคะ แล้วก็ตีนะ เดี๋ยวนุ่นจะตีจนได้สีที่โอเคแล้ว แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็ตีแป้งนะคะสำหรับทำซาลาเปากระต่ายของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ สีของนุ่นเอาอ่อนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เรียบๆแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาตัดค่ะ วันนี้นุ่นตัดแบ่งเป็นก้อนละ ยี่สิบห้า กรัมนะคะ ใครอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็ สามสิบ กรัม หรือว่า สี่สิบ กรัมก็ได้นะคะ แล้วแต่ตัดเลย ตัดแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วแต่ขนาดนะคะว่าใครอยากได้ใหญ่แค่ไหน ตัดแล้วก็ใส่ถาดไว้ก่อนค่ะ แล้วเราค่อยมาคลึงนะคะ โอเค เดี๋ยวนุ่นจะตัดจนครบค่ะ แล้วก็คลึงบางส่วนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ เรามาเริ่มปั้นตัวซาลาเปากระต่ายกันเลยนะคะ เริ่มจากค่ะ เอาแป้งนะคะมากดลงแล้วก็รีดเลยค่ะ รีดข้างๆนะคะ ให้บางแล้วก็ตรงกลางหนาไว้สักเล็กน้อยค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาเรา ห่อไส้นะคะ ตัวแป้งที่เราบรรจบกันนะคะ มันจะได้ไม่หนาเกินไป ใครไม่มีไม้นวดอย่างนี้นะคะ ก็ใช้มือกดได้เลย โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ไส้เลยค่ะ แล้วก็จีบเลย จีบให้มาติดกันนะคะ อันนี้จะใครจะจีบยังไงก็ได้นะ ไม่ฟิกนะคะ แค่ขอให้ห่อไส้ให้มิดก็พอ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ปั้นกลมๆ ให้เขาเป็นทรงกลมๆก่อนนะ และทีนี้ค่ะ เราก็จะปั้นเขาเป็นเหมือนทรงกระบอกค่ะ ก็คือ ปั้นไปเลย ให้เขาเป็นแท่งอย่างนี้ คือเป็นยาวๆอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมาตัดให้เป็นหูกับหางค่ะ หากรรไกรสักอันหนึ่งนะคะ ตัด อย่าตัดตั้งอย่างนี้นะคะ ให้นอน นอนกรรไกรลงนะคะ พอตัดแล้วเขาจะเด้งขึ้นมา ตัดหูซ้ายหูขวาเลย อย่าตัดลึกลงไปนะคะ เดี๋ยวจะโดนไส้ทะลักออกมามากเกินไป หางข้างหลังนะคะ ก็ วางกรรไกรนอนแล้วก็เงียบไปหนึ่งที แค่นี้ได้แล้ว หลังจากนั้นค่ะดวงตาเราก็เอาสีดำนะคะ สีผสมอาหารสีดำจุดเลย จุดเล็กๆพอนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวพอพักอะค่ะ แป้งมันจะขยายตัวแล้วตาจะใหญ่มาก แล้วว่าเวลาไปนึ่ง มันก็จะขยายไปอีก คือมันจะใหญ่มาก ใหญ่สุดๆ ให้เล็กไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะขยายตัวเอง วางบนกระดาษรองนะคะ แล้วก็ เอาไปวางไว้บนถาดเลย ทำแบบนี้นะคะจนหมดค่ะ แล้วก็พัก ตัว ซาลาเปาของเรานะคะ ไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที หรือจนกว่าตัวซาลาเปาเราจะพองแบบว่าเต่งๆอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราจะเอาไปนึ่ง ประมาณ สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวนวลไปพักก่อน แล้วเดี๋ยวครบเวลาแล้วเราเอาไปนึ่งกันค่ะ เรามานึ่งซาลาเปากระต่ายของเราเลยนะคะ เริ่มจากเราตั้งน้ำนะคะ ให้เดือดพล่านเลย แล้วก็เปิดฝาขึ้นมา เช็ดไอ้น้ำนะคะ ที่มันอยู่ที่ฝาให้หมดนะคะ เดี๋ยวมันจะไหลไปโดนซาลาเปาของเราเนาะ เอาซาลาเปาเรียงใส่ ที่นึ่งนะคะ วางห่างๆกันนะ อย่าวางชิดกัน เพราะว่าเดี๋ยวเขา พองฟูขึ้นมาเดี๋ยวจะชนกันค่ะ ปิดฝา นึ่ง สิบถึงสิบสอง นาทีค่ะ ไฟแรงระหว่างนึ่งอย่าเปิดขึ้นมาดูนะคะ เดี๋ยวซาลาเปาของเราเนี่ยจะเป็นรอยย่นๆค่ะ แล้วก็อย่านึ่งนานเกินไป จะทำให้ซาลาเปาเรามีจุดเหลืองๆนะคะ เดี๋ยวครบเวลาแล้วเรากลับมาดูกันดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับซาลาเปากระต่ายน้อยของเราค่ะ ใครที่ชอบกระต่ายนะคะ แล้วก็เห็นซาลาเปาแบบนี้ขายอยู่ตามห้างหรือว่าตามร้านอาหารนะคะ อยากลองทำทำง่ายมากเลยค่ะ ลองทำดูเนาะ เข้าไปดูสูตรแล้วก็อัตราส่วนนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของเราเลย FoodTravel ดอท ที วี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย